สวัสดีครับคุณผู้ชมเรามาติดตามข่าวสารฟุตบอลทีมชาติไทยในการสู้ศึกเอเชียนคัพครั้งนี้กันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี เนี่ยได้ทำการประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ติดทีมยอดเยี่ยมจากการทำผลงานโดดเด่นในศึกเอเชียนคัพครั้งนี้ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามหลังจบการแข่งขันครบทั้งหกกลุ่มและได้ครบทั้งสิบหกทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามีชื่อของสลานนท์อนุอินทร์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเก้า ปี ได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียนคัพประจำเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามด้วยหลังจากโชว์ฟอร์มสุดยอดให้กับช้างศึกจนสามารถยันเสมอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียอันดับ ห้าสิบหก ของโลกเป็นเบอร์ ห้า ของเอเชียและเป็นอดีตแชมป์สามสมัย และเป็นแชมป์กลุ่ม F ได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งนี้สลานนท์ก็ยังถูกรับเลือกให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้ และยังลงเฝ้าเสาให้ทีมชาติไทยเป็นเกมแรกในชีวิตถือเป็นนักเตะคนที่สองของทัพช้างศึกที่ติดทีมยอดเยี่ยมในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ต่อจากสุภชัยใจเด็ดที่ติดโผเดียวกันนี้จากผลงานในเกมแรกกลุ่ม F หลังจากเหมาคนเดียวสองประตูให้ช้างศึกเอาชนะคีร์กิสถานไปได้ สองต่อศูนย์ โดยสาเหตุที่สลานนท์ถูกรับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้เพราะว่าเซฟไปถึงเจ็ดครั้งจากโอกาสยิงตรงกรอบทั้งหมดของซาอุดิอาระเบียในเกมเมื่อคืนและเจ้าโอยังเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทยคนแรกที่เซฟจุดโทษได้ในเอเชียนคัพโดยก่อนหน้านี้ไทยเสียจุดโทษทั้งสองครั้ง ในปี สองพันสิบเก้า และเป็นประตูทั้งสองครั้ง นับตั้งแต่มีการเก็บสถิติเมื่อปี สองพันเจ็ด จากผลงานดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยจบอันดับสองกลุ่ม F แบบไม่เสียประตูทั้งสามนัดโดยโปรแกรมนัดต่อไปช้างศึกจะลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานที่อัลยานูบสเตเดียมในวันที่ สามสิบ มกราคม เวลา หกโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทยและมีถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และ T Sport เจ็ด เช่นเดิมและจากผลงานอันยอดเยี่ยมของทัพช้างศึก สามนัดไม่แพ้ใคร ส่งผลให้จากอันดับ ฟีฟ่าแรงกิ้ง หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก พุ่งกระฉูดขึ้นมาอยู่อันดับร้อยของโลกแล้ว ปิดท้ายกันที่ยูกิริชาร์ดหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ชุดบุลล็อก ให้สัมภาษณ์ก่อนการทำการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร ยู ยี่สิบ International Friendly Tournament นัดแรกระหว่างทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ กับทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบ ณ เกโลลาบุงกาโนสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง โดยบอกว่าเรามีโอกาสเก็บตัวที่ประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง และการมาร่วมแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้วิเคราะห์นักกีฬาอายุน้อยหลายคน เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะแน่นอนว่าการเล่นให้ทีมชาตินั้นแตกต่างกับการเล่นให้สโมสร แต่เราก็พร้อมสำหรับเกมนี้ โค้ชยูกิกล่าว เรามาอินโดนีเซียครั้งนี้ด้วยนักเตะจำนวน ยี่สิบสาม คน สำหรับผมนี่คือชุดที่ดีที่สุดที่เราสามารถเลือกมาร่วมทีมได้ในตอนนี้ ผมเริ่มต้นแบบเต็มๆในการคุมทีมเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เรามีการพัฒนาไปทีละก้าว ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการใส่ไอเดียในการเล่นให้กับนักเตะ และพยายามถ่ายทอดลงไปในสนาม ซึ่งนักเตะก็มีความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับไอเดียว่าเราต้องเล่นแบบไหน ซึ่งผมเห็นถึงพัฒนาการอย่างชัดเจน ด้วยความเคารพเราไม่มีข้อมูลของอินโดนีเซีย และอุซเบกิสถานมากเท่าไหร่ แน่นอนว่าการหาข้อมูลนักเตะเยาวชนในหลายๆชาติไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันค่อนข้างกว้าง แต่ผมก็ได้ติดตามในฟุตบอลเยาวชนโลก ยู สิบเจ็ด เมื่อปลายปีก่อน และคิดว่ามีบางส่วนที่ได้มาติดทีมชุดนี้ต่อ พวกเขาเล่นกันอย่างมีวินัย มีความขยัน และถือว่าเราได้โอกาสเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แต่แน่นอนว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด การระหว่างไทยกับอินโดนีเซียผมทราบดีว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ซึ่งเราทำงานหนักทุกวัน และเติบโตขึ้น หวังว่าในเกมนี้เราจะโชว์ฟอร์มที่ดีออกมา และได้ผลการแข่งขันที่ดี เป้าหมายของเราในการแข่งขันครั้งนี้ คือการได้เห็นทีมของเรา ได้เจอกับทีมระดับสูง ได้เห็นแนวทางการเล่นของทีม และพิสูจน์ตัวเองออกมา ว่าพวกเขามีความเหมาะสมที่ได้ได้ติดทีมชาติในประเทศไทย มีนักเตะที่มีพรสวรรค์มากมาย ที่บางคนอาจจะยังไม่ได้มาร่วมทีมในตอนนี้ ผมอยากเห็นพวกเขาแสดงสิ่งเหล่านั้น ต้องขอบคุณอินโดนีเซียที่เชิญเรามาร่วมแข่งขันในรายการนี้ สิ่งสำคัญสำหรับเราคือทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ และต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกหลังจากนี้ ฟุตบอลปัจจุบันมีแท็กติกมากมาย แต่ทักษะเบื้องต้นก็คือพื้นฐาน ซึ่งประกอบประสบการณ์จะหล่อหลอมให้นักเตะทำได้ดียิ่งขึ้น ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือความผิดพลาด ความผิดพลาดเหล่านั้นจะทำให้เกิดการพัฒนา เราต้องเรียนรู้จากสิ่งนั้น ทุกคนต้องพยายามทำงานหนักในสนามโดยเฉพาะเกมนี้ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้าง แน่นอนความผิดพลาดมันต้องเกิดขึ้น แต่เราก็จะช่วยกันพัฒนา ทุกคนต้องพยายามทำงานหนักและทำให้ดีที่สุด การได้เล่นในสนามเสนายัน นี่คือสนามที่สุดยอดมาก น่าประทับใจ และเชื่อว่าจะมีแฟนบอลจำนวนมากเข้ามาชมในเกมนี้ ผมหวังว่านักเตะจะได้ประสบการณ์กลับไปที่ประเทศไทย และเป็นแรงจูงใจพวกเขาทำงานหนักในแต่ละวัน เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคต และรับมือกับการเล่นท่ามกลางแฟนบอลเต็มสนามได้ นี่คือสิ่งที่นักฟุตบอลต้องการมากที่สุดในการเล่นต่อหน้าแฟนบอลจำนวนมาก ผมมีความสุขที่ทุกคนจะได้ประสบการณ์นี้ หวังว่าพวกเขาจะไม่ประมาทเกินไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง ยู ยี่สิบ International Friendly Tournament ของทีมชาติไทยมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ พบอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งณ เกโลลาบุงกาโนสเตเดียม และวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ พบอุซเบกิสถาน ยู ยี่สิบ เวลาบ่ายสามโมงครึ่งณ มัดยาสเตเดียม ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ